แล้วผมก็ใช้ <laughs> แล้วท่านพร้อมจะไปหรือยังผมก็พร้อมนะผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะร่างกายตัวนี้เป็นเครื่องมือ นะดูตัวเองใช้ใจดูตัวเอง นะว่าเอ๊ะเรากลัวตายไหมเราพร้อมที่จะไปหรือยัง นี่ผมเตรียมมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ ที่จะไปเกิดใหม่ แล้วท่านล่ะเตรียมมายาวนานหรือยัง ไอ้ความตายมันก็มาถึงเราง่ายอย่างที่พระคุณเจ้าพูดชัดมากเลยผมสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกตอนที่ คอปเตอร์น้ำมันจะหมดแล้วไอ้เมฆมันเจาะเป็นปล่องให้คอปเตอร์ลงนั่นครั้งแรกผมไม่ได้กลัวตายผมจะจะดูว่าไอ้วิธีตายมันเป็นยังไง เหตุที่ไม่กลัวตายก็เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ไปฝึกกับเจ้าคุณโจดกไปเห็นไอ้จิตที่มันหลุดออกจากร่างอ๋อการตายมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเพียงแต่ว่าเราคุมสติไว้อยู่มันก็ตายดีอ่ะ เห็นไหมนี่เราก็ดูตรงนี้ออกและเช่นเดียวกันครั้งที่สองตอนที่ ไอ้ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันกำลังจะแยกผมก็ดูที่ว่าเวลามันจะตายมันจะเป็นยังไงมันจะไปยังไงโอ้มันเป็นแจ่มแจ่มชัดมากเลยด้วยสติด้วยจิตที่ไม่กลัวความตายในที่สุดไอ้ธาตุสี่มันก็มารวม กันเป็นร่างกายนี้แข็งแรงขึ้นไปไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเตือนเราสองทีแล้วเพราะไอ้ความตายที่พระคุณเจ้าบอกนั่นมันเป็นของจริงมีจริง ด้วยเหตุนี้ไม่ใช่หรือเราจึงต้องมาเจอกันไง นะแล้วก็ แต่อย่าลืมนะ ความตายรอทุกคนอยู่ข้างหน้า ผมก็คงบอกท่านได้ไม่อีกนานเพราะฉะนั้นขอให้ท่าน ดูตัวเองให้มากๆนะอย่าไปหลงติดยาวจิตตกเป็นทาสของโลกธรรมของวัตถุให้มันมากจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วเมื่อใดจิตหลุดออกจากร่างไปเกิดใหม่แล้วมันจะเสียดายและก็เสียใจ ผมคิดว่าการบรรยายน่าจะยุติไว้เพียงเท่านี้ว่าการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ สิ่งต่างๆพิสูจน์สัจธรรมพิสูจน์คำพูดของบุคคล ชัดแจ้งยิ่งนักก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติขอบคุณครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรนะครับที่ได้ใช้เวลาในการบรรยายธรรมเรื่องการปฏิบัติคือบทพิสูจน์ และสิบนาทีต่อจากนี้ไปครับก็ขอกราบเรียนอาจารย์สนองได้กรุณา นำทุกท่าน จัดการกับลมหายใจตัวเองนะครับเพื่อการเจริญสติภาวนา ขอกราบเรียนเชิญครับ
เออ ครับขอทุกท่านนั่งหลับตานะปล่อยวางภาระทั้งหมดเลย คิดซะว่าถ้าเราตายลงในวันนี้นะ ทุกอย่างเกมหมดเลย ภาระหน้าที่ทั้งหลายที่เราไปแบกไปอะไรพวกเกมหมดเลย ทรัพย์สมบัติ บ้านช่องที่ดินสามีภรรยาทิ้งหมดเลยไม่มีใครเอาไปได้สักคน ด้วยเหตุเนี้ยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเลยคิดซะว่าเราตายจากกันไป ตอนที่ผู้บรรยายหลับตานะ ตอนที่ผู้บรรยายเนี่ยไปปฏิบัติที่ วัดมหาธาตุกับเจ้าคุณโชดกเนี่ย ก็ห้ามญาติห้ามภรรยาห้ามอะไรมาเยี่ยมห้ามหมดเลยแม่เพราะคิดซะว่าเราตายจากกันไปเลย เนี่ยคือมันปล่อยวางได้มันก็หมดภาระจิตก็ไม่เกิดเป็นความกังวล นะเพราะจิตไม่เกิดเป็นความกังวลเสร็จแล้วเนี่ย ให้สัมมาทิฏฐิก็จะเกิด ทรัพย์สินเงินทองบ้านช่องเรือกสวนไร่นา ข้าทาสบริวาร ไม่รู้มีเท่าไหร่เท่าไหร่ตายวันนี้ทิ้งหมดเลยทุกคน แล้วทำไมเราไม่รีบปล่อยวางเพื่อที่จะมาทำ ทรัพย์ภายในให้เกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของตัวเอง นะขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ยังมีลมหายใจเข้าออกเข้าออกมาตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่จากท้องแม่เนี่ย เราก็หายใจยังไม่หยุดมาจนทุกวันนี้ กี่ปีแล้วเราก็รู้ในตัวตัวของเราเองรู้แก่ใจของเราเอง การหายใจเข้าเนี่ยถ้าเราฉลาดสักนิดหนึ่ง เอาอิริยาบถที่เป็นปัจจุบันคือลมที่มันเข้าจมูกออกจมูก มาเป็นองค์ภาวนา เจริญสติ แต่เมื่อลมมันเข้าก็รู้ว่ามันเข้าเนาะ ลมมันออกก็รู้ว่ามันออกเนาะอย่าไปบังคับมันปล่อยให้มันหายใจตามปกติ บางคนเข้าสั้นออกสั้นบางคนเข้ายาวบางคนออกยาว ก็สุดแท้แต่ แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวพร้อมเพรียงกันเนี่ยมันผิดธรรมชาติ ด้วยเหตุเนี่ยแต่ละคนจึงมีลมเข้าลมออกไม่เท่ากัน นะก็กำหนดระลึกรู้ว่าลมเข้าก็เข้าเนาะ เมื่อปล่อยออกมาลมออกก็ออกเนาะ หรือบางคนจะบอกว่าลมเข้าก็สมมติว่าพุทเมื่อใดลมออกก็สมมติ